สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Moskov นะครับในตำแหน่งของเลนทองนั่นเองนะครับผมและก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Moskov ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Moskov นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Moskov ได้มากกว่านี้ แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Moskov ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับผมนั่นคือมิสตานะครับก็เพราะว่าตัวละครมิสตานะครับมี ulti ในการไม่ให้ศัตรูนะครับใช้ skill blink หรือว่า skill พุ่งได้นะก็ต้องบอกว่า skill พุ่งหรือ skill blink เนี่ยก็เป็น skill หากินของ Moskov เลยนะครับนั่นคือ skill หนึ่งนั่นเองนะก็ทำให้ Moskov นะครับเล่นยากขึ้นนะครับเมื่อเจอมิสตานะตัวละครต่อมานะครับผมนั่นคือนาตาเลียนะครับก็เพราะว่าตัวละครนาตาเลียนะครับมี skill สองนะครับในการกัน basic attack นะครับก็ทำให้ตัวละครอย่าง Moskov เนี่ยตีนาตาเลียไม่เข้านะถ้านาตาเลียยังอยู่ในวงของ skill สองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Moskov ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Moskov นะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับชุดเกราะใบมีดวายุพิภพก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Moskov ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Moskov นะครับไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ตอนนี้เราเจอเป็นเบียทิกคามิล่านี่ตี้ค่อนข้างตึงเลยนะ ตัวละครเขาเลือกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ แถมยังมีฟารามิดอีกนะ อันนี้เราต้องระวังใน team fight ค่อนข้างสูงนะครับ
憎しみを糧に、民に栄光を取り戻すのだ。
ตอนนี้ป่าเราจบบนนะ
はっ。
เรายังไม่รีบออกไปนะครับ ถ้ายังไม่เห็น
悪い飼い主には
roam ศัตรูนะ เพราะว่าอาจจะเจอ roam เขามาดักได้นะครับ
子羊でさえ角を突き立てる。闇を支配するのは永遠の静寂。
แล้วเหมือนยังไม่เห็นคามิล่านะ
道はもう決めた。
เจอคามิล่าเขาแล้วนะ
死が静寂をもたらす。
ตอนนี้จูเลียนอยู่ที่ buff ส้มนะ
栄光のために捧げた肉と血が
แต่ต้องบอกว่าคามิล่าซีซีเขาไม่ค่อยเยอะนะ
盗賊どもの食い物にされている。
ก็ถ้ายังไม่เลเวลสี่นะ ยืนยังสบายอยู่นะครับ แต่หลังเลเวลสี่ก็ต้องระวังพี่แกนิดนึงนะ
その憎しみ、私が引き受けよう。
จูเลียนมาแล้วนะ เบียทิกโล่งครับ
私を憎め。
ต้องจ่ายฟรีครับ เราก็พยายามหลบระยะ skill ของจูเลียนนะครับ พยายามยืนให้ห่างไว้นะครับ
失われた歴史を再び光のもとへ。
แต่จังหวะที่จะต้องจ่าย damage นะครับ เราก็ต้องกล้าเล่นนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว damage มันจะไม่พอเอานะครับ แต่เราก็ต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าเรากล้าเล่นมากเกินไปเนี่ย ด้วยความที่ตัว เอ็ม เนี่ยมันบางนะครับ ถ้าเราเข้าผิดจังหวะหรือว่าเข้าไม่ดี เราโดนจ่ายไม่กี่ skill เราก็ตุยแล้วนะครับผม ก็ถ้าจะเข้าเราก็ต้องดูดีๆนิดนึงนะ ว่าศัตรูจ่ายไปยังหรือว่ามีตัวละครที่ดักเราอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือเราก็ต้องพร้อมที่จะเล่นนะ แล้วก็พร้อมที่จะออกตลอดเวลาด้วยนะครับ ฟารามิดมากันนะเท่ากับเต่าเขาไปช้านะครับฟารามิด
私が、私が終わらせなければならない。
เดี๋ยวรอลุ้นปลาหอกเอาครับ
破壊の
แต่โดนไง ฟารามิดได้นะ แหลมแหลมเลยครับ โอ้โหแล้วไม่ได้ อีกนิดเดียว
己の破滅を受け入れろ。
เต้าเลยฮะ เสียฟิกด้วยนะ ต่อสักตัว เดี๋ยวคามิล่าสาบเป็นหินนะ สวยครับ
砂がお前の罪を飲み込む。罪を償え。
ต้องปล่อยนะ เทเลลาต้นเกมนี่ถึกจัดนะครับ เรายังไม่มีไอเทมด้วยนะ ตีแทบจะไม่เข้าเลยนะ ไม่รู้ว่า เอ็ม เอ็ม เขาเอาปูทองเราไปยังนะ ยังด้วย
私の憎しみを受けてみろ。
อืมและอันติเลยครับ
苦しめ、悲しめ。
เบทิกอันติเคลียร์อีกรอบ น่าจะไปแก๊งนะ ก็เลยรีบเคลียร์นะครับ
私が、
แล้วก็เราพยายามยืนใกล้ๆกับโลมนะครับ
私が終わらせなければならない。
เพราะว่าจังหวะที่เพื่อนเขาเปิดเราจะได้ตามทันนะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ
道はもう決めた。
เราก็ถอยก่อนนะครับ เบทิกอยู่กลาง เราก็ตีนะบน
闇が肉体を作り変え、憎しみが魂を燃え上がらせ。
สวยครับได้เวที
闇の力だ。静寂の中へ消えろ。
ไปนะเดี๋ยวเราขึ้นบนต่อนะแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนเอาเต่าไปครับ เบียทิกน่าจะมานะ
失われた歴史を再び光のもとへ。
แล้วมาคู่เลยไง ต้องจ่ายนะ
私の憎しみを受けていろ。
เราไม่กักอยู่แล้วนะครับ
砂漠の栄光は砂の深くに埋もれている。
เราเห็นจูเลียนแล้วนะ แต่ยิงฟรีไงตรงเนี้ย
破壊の
คามิล่าลึกไปครับจูเลียนยังไม่มานะ ยังไม่เห็นจูเลียนนะว่าอยู่ไหน
死が静寂をもたらす。
และในป้อมได้นะไม่มีเพื่อนนะครับ ต้องบอกว่าตายแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับและไม่มีฟิกด้วยนะ
闇へ。悪い飼い主には子羊でさえ角を突き立てる。
เอาป้อมเลยนะ คามิล่ามาการไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ จูเลียนก็เห็นแล้วด้วยนะ
私を憎め。
ว่าอยู่กลางนะครับ
闇に力を与えてやる。
สวยครับได้จูเลียนด้วย
闇へ。
บอกเลยว่าป่ายฝ่ายตรงข้ามนี่คือเล่นยากมากนะ เบียทิกจานตีครับ
栄光のために捧げた肉と血が盗賊どもの食い物にされている。
เต่าอีกห้าวินะ มาหรือเปล่าคามิล่าถ้ามานี่เราปาเขาติดกำแพงได้นะ ไม่มาครับเพื่อนเพื่อนตีเต่าดีกว่า พยายามมองเพื่อนไว้นะครับ เราจะได้ตามเพื่อนทันนะ
私が終わらせなければならない。砂漠の栄光は砂の深くに埋もれている。
จูเลียนหายครับ จูเลียนอยู่ล่าง อืมแล้วไม่ติดกำแพงไง เราก็ปาลุ้นไปครับ
死が静寂をもたらす。
โดนนะเล่นได้สวยครับ
Mega kill!
ออร่าแข็งจังหวะนี้คมๆนะ อือหือแล้วไม่ติดกำแพง sorry เพื่อน ปาให้เขาไปไกลอีกครับ
Kill.
เอลาก็เลย flick หลุดได้นะ
Battle spell.
ถอยไหมเพื่อน ถอยก่อนดีกว่านะ
罪を償え。
Launch attack!
闇を支配するのは永遠の静寂。
Your team destroyed a turret.
闇へ。
Ult is not ready.
栄 光のために捧げた肉と血が闇へ。
เอลามากัน
その憎しみを
ยังไม่มีไฟเกิดขึ้นนะ
私が引き受け、
แล้วก็เคลียร์ creep ดัน creep สูงไปก่อนครับ
怒りの炎がより強く。
เดี๋ยวต้องออกวายุพิภพนะครับมาเล่นนะ
失われた歴史を再び光のもとへ。
Spell is ready. Launch attack!
รีบหาเงินนะครับพยายามอย่าอยู่นิ่งนะ แล้วเปิดเลยครับข้างหลัง
悪い飼い主には
อือแล้วปลาหอกไม่โดนไง
子羊でさえ
งานงอกเลยครับ ปลาหอกวืดอย่างนี้
静寂の中へ消えろ。
เครับได้อยู่นะ เล่นต่อได้ครับ สวยครับ
Kill. Your team destroyed a turret.
รอโรเจอร์เกิดนะครับแล้วก็ค่อยเอาหลอดนะ แต่วันนี้ปล่อยหลอดไปก่อนครับ
闇へ。
You destroyed a turret.
貫け。復讐、復讐だ。
จูเลียนเกิดพอดีนะ น่าจะมี fight ตรงหลอดอีกหนึ่ง fight นะครับ โอเคเราได้วายุพิภพแล้ว
闇が肉体を作り変え、
บอกเลยว่าตอนนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะ
憎しみが魂を燃え上がらせ。
แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับ
闇へ。
แต่มีวายุพิภพก็ยังดีกว่าไม่มีนะ
砂の深くに闇へ。
คามิล่ามาเช็คครับแต่มันไม่ทันแล้วไง
Has slain Lord. An enemy has been slain.
ようやく静寂が戻った。
ยังไม่ทันได้ตีครับตุยก่อน หลอดมาครับเพื่อนลงไปทำเวฟนะ
静寂の中へ消えろ。
Ult is not ready.
เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะปาเข้าไปเล่นดีหรือเปล่านะ
Your team destroyed a turret.
บนได้ไหมเพื่อน
An enemy has been slain.
แล้วบนได้ไง
私が
ระวังคามิล่า ulti ใส่เรานะ
私が終わらせなければならない。
แล้วก็มีเทลิลาด้วยนะครับที่เขาเปิดได้นะ ถ้าจังหวะยังไม่ชัวร์เราอย่าเพิ่งเข้านะครับ เดี๋ยวจะโดนเขาเปิดสวนเอานะ
闇へ。
อืมแล้วโรเจอร์เรา low จัดครับ
An ally has been slain.
悪い飼い主には子羊で闇へ。
เอาจูเลียนก่อนนะ
憎しみが私を強くする。
Double kill.
砂がお前闇の力だ。
เบียทิกมาครับถอยก่อนเพราะว่าเราเสียวายุไปแล้วนะ
Ally has been slain.
ถอยเลยครับ
私を憎め。
Battle spell is ready.
その憎しみ、
จังหวะมันเสี่ยงไปนะถ้าเราฝืนเข้าเดี๋ยวอาจจะเสียเราไปด้วยนะครับ
私が引き受け。死が静寂を。
และโดนโถมหนักๆครับ
Ally has been slain. We're ahead in gold.
闇へ。
เดี๋ยวต้องขึ้นไปทำบนนะเพราะว่าเลนบนเขาดันมาค่อนข้างลึกนะครับ คีปนี่คือแน่นๆเลยนะ
罪を償え。
พยายามให้โลมยืนเช็คป่าก่อนนะครับ
Request backup.
道はもう破壊の矛
และจูเลียนคนเดียวเดียวเดียวหลุดมาครับ
貫け。
โดโรเจอร์เราดักนะ
憎しみが私を強くする。
ต้องบอกป่าก็ไม่ปลอดภัยนะครับ
闇を支配するのは永遠の静寂。
Our turret has been destroyed.
หลอดไหมเพื่อน
栄光のために捧げた肉と血が盗賊どもの食い物にされている。
ต้องบอกว่าถ้าจังหวะไหนเราไม่ชัวร์เนี่ยเราให้เพื่อนเช็คป่าก่อนนะครับ
闇へ。
ไปครับเปิดหลอดเลยนะ
はっ、復讐、
เทลามาดูครับ
復讐だ。
ต้องมีมาเพิ่มแน่นะ
闇へ。
คามิล่ามาครับแต่มันไม่ทันไง
失われた歴史を再び光のもとへ。
เพื่อเราค้ำค่อนข้างลึกนะก็เลยเข้ายากนะครับ
Request backup.
闇へ。
หลอดตัวนี้น่าจะจบนะครับเพราะว่าเป็นหลอดอัปเกรดด้วยนะ
死が静寂をもたらす。
อย่างน้อยก็ต้องได้ป้อมสักป้อมอะ
Request backup.
闇へ。道はもう決めた。
แล้วฟารามิดเดียวๆเลยนะนั่นน่ะ
闇の力だ。
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
怒りの炎。
Double kill.
ได้อยู่เพื่อน
Ally has been slain. An enemy has been slain.
ตีป้อมนะ
Triple kill.
ต้องบอกว่าเราเข้าไปลึกเกินไปนะเมื่อกี้โดนจูเลียนเลยนะดีครับเซตก่อเกิดเอาไว้นะไม่งั้นน่าจะไม่รอดครับ
Victory!
แต่ก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้เราเสียก่อเกิดค่อนข้างไวไปนะเพราะว่าติด ulti ของฟารามิดด้วยนะครับจะเข้าไปเอาซะหน่อยนะ ตอนนี้ค่าเก้านะครับตายศูนย์แล้วก็ assist เก้านะทำ damage ไป ห้าหมื่นแปดพัน นะครับตีป้อมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็แทงไป สามหมื่นสามพัน นะเข้าร่วม fight เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.